โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ชาวเลสตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับโอ้ย ผ้าตก ก็คือวันนี้นะครับพี่เนี่ยจะมาเล่นเกม ROV นะครับทุกคนก็คือวันนี้นะครับทุกคนไอ้ตาเนี่ยมันกำลัง stream อยู่นะครับแล้วมาท้าผมอีกนะครับแต่รอบนี้นะครับไม่ได้แพ้เต้นนะครับทุกคนรอบนี้คืออะไรรู้ไหมครับแพ้โพสเฟซนะครับคือโพสเฟซเนี่ยผมบอกเลยโคตรน่าอับอายเลยครับทุกคนแล้วมันมาท้าผมนะครับผมก็เลยจะจัดให้ตามันสักหน่อยนะครับโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันในเกมเลยนะครับ ไม่แบนใช่ไหมครับ
ครับผม ถ้าตัวเดียวกันนี่เริ่มใหม่นะครับผมเอาใหม่
งั้นผมก็เล่นลอเรียวดิงั้นแบนลอเรียวเอลสูกิลเดอร์ไหม
ได
ลอ้เรียวเอลสูกิลเดอร์โอเมนแค่นี้
ไม่ได้ครับแล้วก็สลิม
สลิม
แล้วก็ไฮยาเตะ
โอ้โห ชิบหายแล้วเอ้ยไม่
ให้มันขึ้นคำว่าโดนพันไว้
เอาแบนแค่4ตัวนะ โอ้โหไอ้เหี้ยเสียงไม่ใน tier 3โคตรเน่าเลย โดนใบว่ะ
เอ้า
เย็ดแม่กูไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินเอาใหม่ก็ได้กูไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินเหี้ยอะไรเลย
โฟเรนเหมือน ครับผม มันสู้ได้เปล่าวะคนดู
โอ้โหเอาใหม่แหละ กูขอเอาใหม่แหละ
มันสู้ได้เปล่ามา
เอาไม่เอาเนี่ย
ถามคนดูแป๊บมันเอาไม่เอาคนดูไหวเปล่าคนดูเมนดี้เย้ยช่วยกูหน่อย
อ่ะกูไม่เอานะขอเอาใหม่ได้ไหม
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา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 
เอา
เริ่มแล้วเริ่มเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เสียเปรียบสัตว์เลย
เริ่มแล้วเริ่มเลยครับ
แพ้อะไรอะเดิมพันมากูจะลองสุดโพสเฟซนะ
โพสเฟซไง โพสอะไรก็ได้นะ
ลบ โพสอะไรก็ได้โพสอะไรก็ได้ลบคืออะไร
โพสอะไรก็ได้ จะเอาขนาดไหนก็จะพูด
ลบอะไรลบอะไรลบอะไรลบแล้วยังไงลบแล้วไงสมมติถ้าลบอะพูดดิ
เอา ถ้าลบก็ให้คนดูเลิกติดตามเลย
report เฟซเลยนะ
report report เฟซเลย
ได้กี่ตัวครับ
แปลกครับผม
โอ้โหเฮีย โอ้ตีไม่เข้าเลยเฮีย โอ้ไม่ไหวว่ะไอสัตว์เอ้ยสวยแล้วกู โอ้
เฮ้ยไอ้เฮียเอ้ยเกือบ
ไม่น่าไหวว่ะ
ไอ้เฮียเอาว่ะ
เอา7ตัวพอนะขอ7ตัวพอ
ได้ครับผม
ของไงอยู่ไม่ได้กูไอ้คิง
เจี๊ยบหนึ่ง ไหวปะวะ
ถ้ากูชนะได้เนี่ยกูโคตรโหดเลยกูพูดแค่นี้แหละตัวกูโคตรโหด
ครับโอนไปเถอะโอนไปเถอะ
<laughs>
เลียได้ครับ
โอ้ยตีไม่เข้าเลยเฮียอะไรวะเนี่ย
เอาสิเอาสิป้อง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 
ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ เย้ย
ไอ้เหี้ย
โดนแล้วว่ะ
ครับผม
ออกเฮียอะไรดีวะเนี่ย
ครับผม เจอกูป้องป้องป้องไหนเหี้ย
สวยแล้วไอ้คิงสวยแล้ว โอ้โห
โอ้ย
โคตรแรงเลยว่ะ ไอ้เหี้ยแรงจังวะ สวยแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ให้เขารอไปเถอะครับน้อง สวัสดีครับมาลีสวัสดีครับ โอ้ย กูกลัวกูเหมือนกูกลัว มึงรีบไปไหนมึงรีบไปไหน
รีบไปตีมึงไงก็ตีมึงไง
ไอ้โมเลน
ไป
อุ้ย
ไอ้เหี้ยโดนก่อนว่ะอะโตโมตอสว่ะกูแม่งโดนอะโตโมตอส โอ๊ย
ตายได้นะทุกคนพูดไปเล่นไปเฮ้ยเอ้ย
เกือบโดนอะโตโมตอสไอ้เหี้ยเกือบโดนอะโตโมตอส
<laughs>
กูไม่เข้าเลยวะ
ครับผม เดี๋ยวผมบอกครับเดี๋ยวผมบอกให้ครับตอนนี้ผมตึงนะเดี๋ยวคนดูแป๊บนึง อุ้ย
ฉันแรงจัดเลยว่ะ
ครับผม
เวทกลัวเหมือนคิงไหม
ไม่กลัว
ไอ้ตั้มกูโดนว่ะตั้ม
พี่ไหวแค่นั้นแหละ
ไม่ไหวมึงดูเกมดิ แล้วกูต้องโพสด้วยเนี่ย
พี่ก็มั่นใจในตัวพี่แค่นั้นเชื่อมั่นในตัวผมเอาแค่นี้พอ
อุ้ยมันแรงมันแรงจังวะ
ไหวป่าวะ
ว้าย มาทำอะไรแถวนี้ ไป โอ้ย
ไปไหนจ้า โดนไอ้พ่อมึงไอ้มัน
เกลือ
ไอ้หาเด็กกระโปรงไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอ้า <laughs> กูไม่รู้ตัวมันเหมือนกันไว้
ตายได้ไงอ่ะ
<laughs> เฮ้ยตายแล้วอ่ะเหรอ อ๋อคือถ้ามันเปิดอติแล้วมันต้องตายอ่ะตัวนั้นผมกู ไม่รู้อ่ะมันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
เลือดพี่มาลีหมดหลอดเลยเมื่อกี้นะ
อ๋อถ้าหมดหลอดแล้วกูต้องหนีใช่ไหม โอเคไอ้กูตีให้หมดหลอดแล้วกูไปจากกัน สวยมึงสวยตามึงสวยมึงคิดว่ามึงชนะกูเหรอฮะ ฮะมึงคิดว่ามึงชนะกูเหรอ
อ๋อมันลองดูดเลือดว่ะ
เออร้องดิร้องดิมึงร้องไห้ออกมาดิมึงร้องมาให้กูเห็นดิร้องดิ ตาย
ไอ้เหี้ยตัวแม่งมันเหี้ยอะไรเนี่ยวะ
กลัวมากเลย เอ้ยขายตัดเลือดแล้วเว้ยฉันฉลาดว่ะ
ดูดเลือดมันอ๋อมันมีดูดเลือดกูว่าดูดเลือดไปเลยดิเหี้ย
เอา
ลองดูดเลือดก็ดูดเลือดไปเลย
โง่ <laughs> แฮชแท็กโชว์มาหน่อยทุกคนครับไอ้โง่ เอ้ย ไก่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 
มากูลองดูเลยไอ้สันมา
เดินลอง เอาเปิดก่อนเลยเหรอเพื่อนเปิดตีก่อนเลยเหรอเพื่อนเปิดตีก่อนก็สวยดิเพื่อนเพื่อนก็สวยดิเพื่อนก็สวย เพื่อนก็สวยดิ ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลเพื่อนเตรียมโพสนะแล้วคิงจะให้เพื่อนโพสแบบงอมอ่ะเพื่อนงอมแน่นอนอ่ะเพื่อนอย่าลบเอ้ยเพื่อนครับถ้าลบโพสเนี่ยมันคือยังไงนะคือโพสนั้นต้องอยู่นะครับ
ครับผม
โพส โพสนั้นต้องอยู่ถ้าโพสนั้นไม่อยู่เท่ากับเพื่อนโดน report นะครับ
ครับผม
โอเคครับผม เฮ้ยดับแดงว่ะเฮ้ยไม่ใช่ก่อเกิดเหรอ
ได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้ครับ
โอ้โห โดนช็อตเดียวโดนช็อตเดียวหงองเลยอ่ะช็อตเมื่อกี้เนี่ยโดนช็อตเดียวหงองเลยอ่ะโดนเมื่อกี้เนี่ยสะดุ้งอ่ะกูบอกเลย สะดุ้งเฮือกอ่ะ
ทางเราขายไม่ได้ครับ
อะไรนะมึงพูดอะไรนะทารอนเอ้ยโอเค โง่ แรงจัด โอ้โห
ไม่ไหวว่ะเราไม่ไหวตอนนี้เราไม่ไหวเลยนะ
เกือบตาย ไอ้นี่มันโง่แบบซบจริงๆเลยว่ะ อย่างก็แพ้แล้วเพื่อนเพื่อนออกมาเถอะเพื่อนมายอมรับชะตากรรมของเพื่อนเถอะที่เพื่อนต้องโพสอ่ะโอเคไหมเล่นไปก็เสียเปล่าคิงจะบอกให้เฮ้ยโอ้โหของเซตนี้ว่ะไอ้เชี่ยน่ากลัวจัด
มามึงมากูหน่อยดิสัตว์กลัวไหวเฮียเอ้ย ออกมาดิ
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงแอคใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยกลัวไหวเฮียไหวอยู่นะเส้นเนี้ย สนใจอยู่ครับ
กูแค่ให้มึงเฉยๆกูแค่ให้มึงเฉยๆโอเคปะ
กดตัว M ไม่ได้กด S S A S U อ่ะ โอ้ อีเหี้ย
ไอ้อ๋อมันไม่ได้กดไอคิวหรอไอ้เหี้ยนี่ขนาดไม่ได้กดไอคิวเนี่ยกูเกือบตาย
ยัดแม่เอ้
เกือบตายเย้ยนี่มันไม่ได้กดไอคิวอะเนี่ยกูซวยละกูซวยละ
ย ไอ้เล่นไอ้เหี้ย
มึงรับล่อๆเลยกูไอสัตว์ มึงรับล่อๆเลยกูมึงรับอะไรล่อๆเลยกูวันนี้
ไอ้เหี้ยปล่อยไม่โดนไหวเหี้ย
โง่ ไม่ต้องเสียก็เกิด โง่มีชิ้นหนึ่งที่มึงไม่ขายโง่
เฮีย
สัตว์
นรก
กะลี
ชาติหมา
แบน
ลุยดอก
เอาเพื่อนไปไหนอะ เอาเพื่อนโง่
ไอ้คนดูครับผมออกกรอบฟ้ามันก็ยิงอยู่ดีโอ้ยไม่โง่กันจังเว้ยคนดูไอ้ที่ทำเป็นมาสอนตัวกูเผลอๆมึงมาเล่นมึงตายก่อนกูอีกเนี่ย หัวลูกอ่ะ
เล่นโคตรโง่เลย ตอนสุดท้ายแล้วนะเพื่อน อะไรครับเพื่อน
ครับผม
ก็ผมเตรียมตัวโพสนะครับ
อยากครับ ครับ
เกกัส โอ้ออกของฉลาดจังอ่ะ มีของชิ้นหนึ่งอ่ะกูจะบอกให้นะทารอนอ่ะกูจะสอนให้มึงเฉยๆนะทารอนเขาไว้ตีตัวแท้งเพื่อนเขาไม่ได้มาตีตัวนี้เข้าใจปะเข้าใจไหม
แล้วกูจะออกแล้วกูไม่ขายด้วยเป็นที่อะไร
ซึ่งก็แพ้ก็ทนแพ้เลยมึง
ก็มาดิ
ก็ออกมาแล้วดิไง เฮ้ยสวย โดนเปิดก่อนเฉยๆมึงเหลือตัวเดียวมึงไม่ต้องมาฮื้อหรอกมึงเหลือตัวเดียว
ได้ครับ เขาเป็นอะไรอ่ะเขาเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อเขาขับเพื่อนเฉยๆ
หมากแซวหมากแซว
เตรียมตัวตายเตรียมตัวตายมึงเตรียมตัวตายมาเลยมาเลย เตรียมโพสนะครับเพื่อน โพสว่าอะไรดีนะเจ้าอ้วน เหรอเพื่อน
ครับ
เอางี้ผมขอแบบไม่ได้ให้คุณโพสอะไรมากเลยละกันเดี๋ยวผมพิมพ์ให้นะ
ครับ
พิมพ์ว่า
กูแม่งจะแพ้ตลอดเลยเหรอวะไอ้เหี้ย ออกล่างออกล่างอะไรครับพิมพ์ว่าอะไรครับ
ปีเนี่ยโอเคกำลังพิมพ์ครับ
ทุกคนอย่าแชร์นะผมขอร้องเพราะแบบว่าสาธารณะหรือส่วนตัวครับ
อ๋อรูปสาธารณะครับ นี่เลยครับนี่เลยครับนี่เลยนี่เลยครับต้องรอพอเดี๋ยวผมจะรอดูหน้าแชทไอ้หน้านี่คุณนะครับ
ไหนครับ
ผมพิมพ์ไปแล้วครับ
ไม่มีครับ
อ๋อพิมพ์ไปแล้วนี่ไง
พิมพ์ในไหนพิมพ์ในไหน
พิมพ์เทียนก็ได้ดิ ผมรออยู่หน้าแชทคุณนะไอ้เจ้าอ้วน ไอ้เจ้าอ้วนรออยู่หน้าแชทนะหน้าเชดอะหน้าเชดอะไอ้เจ้าอ้วนโพสเดียว
พอละ
ไหนผมจะกดแชร์ เหมือนเด็กน้อย ไอ้เจ้าอ้วนมีการลบไหมเนี่ย
ไม่มีลบครับ
โอเคครับโอเคครับโอ้คน
กดเลย
คนกดไลค์ก็เยอะเลยเจ้าอ้วน
ไอ้เหี้ยเปียกบอกสภาพบอกตัวมึงไอ้โง่
โอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ